สวัสดีครับพบกับสัญญา fashion อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 2 นะครับ มกราคม 2568 นะครับ 2568 ครับผม รีวิวเสื้อนะครับ เสื้อคอปกนะครับ คอปก แขน 3 ส่วนนะครับ เป็นผ้าลินินผสมผ้าฝ้ายนะครับ ราคา 350 บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางหรือโอนก็ได้นะครับ โทรสั่งซื้อ 064-548-0999 ครับ ซื้อตามเบอร์ที่พ่อค้าโชว์นะครับ เบอร์ 1 นะครับ ชอบเบอร์ 1 สั่งซื้อได้เลยนะครับ เบอร์ 2 นะครับ เบอร์ 2 สวยๆเลยนะครับผม เบอร์ 2 นะครับ ผ้าลินินผสมผ้าฝ้ายนะครับ ด้านหน้าจะเป็นผ้าแก้วนะครับ ด้านหน้าเป็นผ้าแก้วนะครับผม เบอร์ 3 นะครับ แขน 3 ส่วนนะครับ แขน 3 ส่วนสวยๆเลยนะครับ เบอร์ 4 ครับ เบอร์ 4 เบอร์ 5 ครับ เบอร์ 5 ครับ เบอร์ 6 ครับ เบอร์ 6 นะครับ มี 8 ตัวนะครับ มี 8 ตัว เบอร์ 7 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพ่อค้าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจพ่อค้านะครับ เบอร์ 8 นะครับ เบอร์ 8 ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ